านบุญผะเหวดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเพิ่นสิจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ฮอด 17 มีนาคมนี้ แต่ก่อนเพิ่นสิจัดงาน เพิ่นก็ต้องมีการแถลงข่าวก่อนนะครับผู้ชมครับ เดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผู้ชมครับ เพิ่นก็ได้จัดแถลงข่าวนะครับ เตรียมการจัดงานมหาทานบารมี ประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2567 ครับ นายทรงพล ใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นก็ได้แถลงข่าวนะครับ การจัดงานมหาทานบารมี ประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี 2567 นะครับ พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พร้อมทั้งผู้อำนวยการ ททท. สำนักงานขอนแก่น ซึ่งภายในงานนี่ก็มีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับ พร้อมทั้งนายอำเภอทั้ง 20 อำเภอ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมงานแถลงข่าวในเทื่อนี้นะครับ ซึ่งเพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่ลานหอโหวดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ 34 ของการจัดงานแล้วนะครับผู้ชมครับ ซึ่งปีนี้เพิ่นสิจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ฮอด 17 มีนาคม 2567 อยู่ที่บึงพลาญชัย อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ พร้อมทั้งภายในงานนี่ก็สิมีพิธีแห่พระอุปคุตพระราชทานนะครับ และก็พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สืบชะตาเสริมบารมี กิจกรรมแปลโดรนอักษรนะครับผู้ชมครับ กว่า 500 ลำนะครับ และก็สิมีการแสดงหมอลำพื้นถิ่นนะฮะ ของคณะศิลปินภูไท นำโดยศิลปินหมอลำคุณพ่อวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ ไปหลงมักเมียเขานำกันเนาะพี่กุ้งเนาะ บรรยากาศสนุกสนานเลยนะครับผู้ชมครับ พร้อมทั้งภายในงานก็ยังมีขบวนแห่ตำนานพระเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ ขบวนนครกัณฑ์ช้าง 24 เชือกนะครับ พร้อมด้วยกิจกรรมอิ่มบุญทาน กินข้าวปุ้นในสวนนะครับ และก็สิมีบริการข้าวปุ้นฟรี การแสดงแสงสีเสียง เล่าขานตำนานบุญผะเหวดนะครับ ซึ่งก็สิมีพาแลงมหาทานประชาชนรับประทานฟรี และก็ขบวนแห่กัณฑ์จอบกัณฑ์หลอนกว่า 101 ต้นกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้นะครับผู้ชมครับ ก็สิได้มีการจัดซุ้มดอกสะแบงนะครับ ที่มีการตกแต่งอย่างสวยสดงดงามจาก 20 อำเภอนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้ร่วมถ่ายรูปเช็คอินกัน และก็เยี่ยมชมความสวยงามของดอกสะแบงนะครับ มาเด้อกินข้าวปุ้น เอาบุญผะเหวดนะครับ มาฟังเทศน์มหาชาตินำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่ที่งานบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี 2567 นั่นเองนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่นะคะ ที่หลายๆ คนก็จะนึกถึงบุญผะเหวด ก็จะนึกถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะ 15 ถึง 17 มีนาคมนี้นะคะ